ตู้อบแรงดันน้ำครับ สละตัวเมีย แล้วก็มีสละตัวผู้2ต้น ฟิตปาล์ม หรือว่าภูพานเฮครับต้นหนึ่ง ที่แรกว่าจะไปเอา ต้นเล็กๆมา ไปแล้ว มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็ เขาอยู่กลาง ครึ่งต้นของต้นแม่นะครับแล้วก็มีไหล หรือว่ารากของมันลงมาข้างล่างนะครับ ก็เลยเอามาทำแบบนี้ลองดู ขนาดเขาผ่า ตา ก็ยังออกรากนะครับนี่ ผมเอาต้นใหญ่มา อบแรงดัน ก็คงจะออกเหมือนกันนะครับ อีก1 เดือนครับรอติดตามต่อไปครับผม